มนุษย์ก้าห้าสีคลิปนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องเจ้านี่เลย กล่องสีน้ำตาลอีกแล้วนะฮะถ้าคนที่อ่านญี่ปุ่นออกนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าชิ้นนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยดีกว่าฮะ ห่อมารอบกล่องเลยนะฮะคาคุเรนจานินจานินจา Doron Changer thirty Anniversary Edition นั่นเองแค่ถือมือก็สั่นแล้วนะฮะขบวนการที่เราเคยดูตอนเด็กๆนะครับคาคุเรนเจอร์นั่นเองถ้าจะพูดง่ายๆก็คือรุ่น Memorial Edition นั่นเองไม่น่าเชื่อนะแป๊บๆเองนะครับสามสิบปีคาคุเรนเจอร์เข้าไปแล้วนะครับผมโดยตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของคาคุเรนเจอร์นะครับที่จะมีเสียงนักแสดงและก็เสียง บี จี เอ็ม ในตัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าฮะ ตันตะเดเด เทเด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  สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเหรียญประจำตัวของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่นแค่ตัวที่ผมชอบละกันนั่นก็คือจิรายะนั่นเองนินจาแบล็คของเราเหรียญหนักมากนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเหล็กหรือว่าสแตนเลสมันเป็นเหล็กหนักๆเลย พรีเมียมมากนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเหรียญใส่กันก่อนนะฮะกดตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วเอาเหรียญใส่เข้าไปครับตรงด้านข้างนี่เก็บเหรียญที่เหลือได้นะครับแต่ว่าผมไม่เอามาเล่นนะไปลองเล่นแบบคร่าวๆดูก่อนนะครับใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับผม อ่ะแล้วเปิดสวิตช์ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อไม่ต้องเปิดสวิตช์ใส่ถ่านเสร็จปุ๊บไม่ต้องเปิดสวิตช์นะครับเล่นได้เลยลองกดเล่นๆดู อันนี้ก็จะเป็นโหมดโทรหรือเปล่าผมจำในเรื่องไม่ได้แล้วนะมันนานมากผมก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกันซึ่งเอาจริงๆเนี่ยลูกเล่นมันเยอะมากนะครับแต่ผมขอไปศึกษาวิธีเล่นก่อนแล้วกันนะถ้ากดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากเล่นเป็นตัวไหนนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นของซาสึเกะนั่นเองหรือว่านินจาเรสนะครับผมถ้ากดตรงนี้นะครับจะเป็นการเล่นเสียงนักแสดงนะ
みんな、行くわよ。
แต่ถ้ากดค้างนะครับมันจะเล่นดนตรีนั่นเอง เพลงที่เราคุ้นเคยนะฮะอ่ะลองดูอีกเพลงหนึ่ง มีแต่เสียงที่คุ้นเคยทั้งนั้นเลยอ่ะลองกดอีกรอบหนึ่ง เท่มากเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองไปแปลงร่างกันดูบ้างนะครับผม อ่าของเราเป็นนินจาแบล็กนะครับเราก็เล่นหมดนี้แหละเปิดเพลงบิ้วก่อน โคตรเท่เลยนะฮะความทรงจำสมัยเด็กนี่พร่างพรูกันเลยทีเดียวส่วนใครที่รอคลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยก็กดติดตามช่องมนุษย์ก้างห้าสีรอไว้ได้เลยนะครับผม